เค สวัสดีค่ะพี่น้องแมว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนวิธีคิดบางครั้งเราอาจจะไม่ทันคนอื่นเขานะคะ แต่ถ้าเรานะคะเรียนรู้พัฒนาตลอดเวลา เราก็จะสามารถที่จะทันคนอื่นเขาได้ เพราะโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนไปตามโลก เราจะอยู่กับที่ไม่ได้นะทุกคนค่ะนะคะ เราต้องพัฒนาตัวเองด้วย วันนี้นะคะ พี่ญาญ่ามีสี่ขั้นตอนที่เราออกแรงน้อย แต่ว่าเราสามารถที่จะได้เงินเยอะได้นะคะ ทุกคนค่ะ มันมีวิธีมันมีเทคนิคนะคะ วันนี้นะคะ วิธีที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเชื่อว่านะเชื่อว่าเป็นไปได้ เชื่อว่าเป็นไปได้ เชื่อว่าเราทำได้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีความเชื่ออยู่ในหัวว่าเราทำได้ เราก็ทำได้ค่ะทุกคนค่ะ เช่นกัน ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถรวยได้ เราก็รวยได้ บางคนไม่เชื่อค่ะ บางคนไม่เชื่อตัวเอง ไม่เชื่อว่าเราจะรวยได้เพราะอะไร อุ้ย ฉันเกิดมาจากครอบครัวยากจน ฉันสิรวยได้จังไดอืม หรือบางคนเชื่อว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี หรือบางคนเชื่อว่าชาตินี้กูรวยบ่ได้ดอก เออ น่าเห็นไหม เรามีความเชื่อแบบนี้นะคะ เป็นคนดีก็ต้องเป็นคน เป็นคนรวยต้องโง่ด้วย บางคนเชื่อแบบนี้เห็นเขาขับรถสวยๆหรูๆนะ ก็พูดไปแบบนั้นนะคะ ที่จริงเราอยากรวย ที่จริงเราอยากจะรวยแบบเขาแหละ แต่เราอิจฉาเราทำอะไรไม่ได้ เราก็ได้แต่พูดออกไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นให้เราเชื่อว่าเรารวยได้ ไม่ว่าเราจะจนอยู่ เราก็สามารถที่จะรวยได้ความจนมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ค่ะ พ่อแม่เราจนแต่เราสามารถรวยได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องจนเหมือนพ่อแม่ บางคนเชื่อว่าคนรวยไม่ดี พี่น้องแมว คนบ่ดีมีทั่วโลกค่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคนจนบ่ดีก็มีค่ะ คนรวยที่เขาดีๆ มีน้ำใจมากมายกับพี่น้อง เขาเงินไปทำบุญ เขาเงินไปสร้างวัดสร้างโรงพยาบาลเยอะแยะ ถ้ารวยแล้วสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ถ้าเรายังจนอยู่ตูเฮาก็เอาตัวบ่รอด เฮาสิไปซอยคนอื่นได้จังใดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะ เปลี่ยนความคิดใหม่นะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีเงินหรือรวยได้ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่เลยนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าคนคนรวยเป็นคนไม่ดี เราก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเฮ้ย เป็นคนรวยดีนะ มีเงินเยอะแล้วสามารถที่จะเอาไปทำบุญได้ ช่วยเหลือคนได้อีกเยอะแยะเลย แต่ถ้าเรายังจนอยู่ เราช่วยใครไม่ได้เลย ตัวเราก็ยังเอาตัวไม่รอดนะ ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เราก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือรวยขึ้นได้กับทุกคนคะนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยก็คือเชื่อว่าเราเป็นไปได้ แล้วก็เชื่อว่า เรารวยได้เช่นกันค่ะ สอง ใช้เครื่องทุ่นแรงอ่ะ สอง ใช้เครื่องทุ่นแรง คนที่เขารวยๆเขามีเครื่องทุ่นแรงค่ะ เครื่องทุ่นแรงอะไรกับพี่ญาญ่าอ้าวก็จะเป็นอ้าวแบบแฟรนไชส์ทำธุรกิจอยู่อะทำแบบแฟรนไชส์นะขายแฟรนไชส์หรือมีระบบรองรับนะคะหรือทำระบบเองแบบนี้ค่ะ คือมีระบบรองรับก็เหมือนกับที่นะคะเอ่อ ที่เป็นเครือข่ายเห็นไหมแบบเครือข่ายเขามีระบบเขาก็สามารถที่จะรวยได้หรือทำเป็นแฟรนไชส์อย่างเช่นเราทำธุรกิจลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งเราก็สามารถที่จะขายสูตรขายแฟรนไชส์ได้หรือทำไก่ไก่ย่างไก่ทอดแบบนี้ก็มีการขายสูตรบางบางคนก็ทำก๋วยเตี๋ยวก็ขายสูตรก๋วยเตี๋ยวขายสูตรยำแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ทำให้เรารวยได้เช่นกันนะคะถ้าเรานะคะถ้าเรามี ธุรกิจแล้วเราทำแบบนี้นะคะถ้ามีธุรกิจแล้วทำคนเดียวนะคะมันอาจจะรวยช้าแต่ถ้ามีพลังทีมกับพี่น้องแมวมีพลังทีมมันสามารถที่จะรวยไวแล้วก็ไม่ได้รวยคนเดียวรวยเยอะๆรวยหลายคนพาคนอื่นรวยได้นี่เจ๋งกว่าค่ะทุกคนคะตอนนี้โลกออนไลน์มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนโลกออนไลน์นะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะขายของถ้าเราขายของอยู่ขอนแก่นเราจะขายที่กรุงเทพขายที่ไหนไม่ได้แต่ตอนนี้ออนไลน์ถ้าเราอยู่ขอนแก่นเราก็สามารถขายได้ทั่วโลกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันออนไลน์มีเครือข่ายเราขายได้ทั่วโลกเราออนไลน์ครั้งหนึ่งแบบพี่ญาญ่าออนไลน์นี่ก็มีคนเห็นทั่วโลกเลยนะคะทำแบบนี้นะก็จะสามารถที่จะทำให้เรานะมีรายได้เพิ่มขึ้นเราขายของเอาออกมาขายออนไลน์เลยเราก็สามารถขายได้อย่างพี่ญาญ่านะพี่ญาญ่าก็ขายกาแฟลดน้ำหนักพี่ญาญ่าก็ขายได้ไม่ใช่ว่าขายได้ในประเทศอังกฤษประเทศไทยก็ขายได้ส่งทั่วโลกค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมว่าเราสามารถที่จะมีรายได้ถ้าเรารู้วิธีทำมันเป็นเครื่องผ่อนแรง ออนไลน์เป็นเครื่องผ่อนแรงนะคะเราอยู่ที่บ้านเราไม่จำเป็นต้องมีร้านไม่จำเป็นต้องมีร้านใหญ่ๆนะคะบางคนเขาเปิดที่บ้านของเขาเลยทำเป็นห้องนะมีมีออนไลน์นะทำเป็นห้องสำหรับออนไลน์แต่งสวยๆนะคะแล้วก็มีห้องเล็กๆเองแล้วก็แค่ออนไลน์ขายของเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องทันโลกนะคะถ้าเขามีออนไลน์เราอย่าขายของแบบออฟไลน์อยู่นะคะถึงแม้เราจะขายกล้วยทอดขายขนมขายอะไรเราออกมาขายออนไลน์ได้เราสามารถขายได้ทั่วโลกค่ะทุกคนค่ะนะคะเราสามารถทำได้เพราะฉะนั้นเราอย่าหยุดพัฒนาอย่าหยุดอยู่กับที่นะคะแล้วก็สามค่ะทุกคนสามก็คือทำต่อไปอย่าหยุด บางคนเข้ามาทำงานออนไลน์เข้ามาทำงานออนไลน์ไม่นานกับทุกคนคะเอาสินค้ามาขายของออนไลน์ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะพี่น้องแมวหยุดทำแล้วยังไม่ถึงเดือนเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาให้เวลากับตัวเองให้เวลากับสิ่งที่เราทำนะคะไม่มีใครรวยข้ามคืนข้ามวันกับพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นลอตเตอรี่บ่แม่นหวยค่ะทุกคนคะเพราะการที่เราทำงานมันจะต้องมีเวลาเราต้องให้เวลากับตัวเองด้วยนะคะงานออนไลน์นะคะถ้าเราจะทำวันเดียวแล้วรวยเลยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนคะถ้าเราไม่เป็นคนที่แบบดังจริงๆเป็นเน็ตไอดอลจริงๆนะเพราะฉะนั้น เราจะต้องลงทุนนะคะอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะก็คือทำต่อไปอย่าหยุดทำสักวันมันจะเป็นวันของเรามันต้องมีวันของเราหรือเราทำวิดีโออย่างเงี้ยนะหรือเราออกมาแบ่งปันแบบนี้เราก็ทำทุกวันทำของเราไปสักวันก็เป็นวันของเราทำทุกวันให้มีความสุขอ่ะเหมือนกับเราทำสนุกสนานเหมือนกับเราเออได้แบ่งปันได้พูดคุยกับเพื่อนพูดคุยกับคนอื่นมันก็ทำให้เรามีความสุขนะเราไม่ได้หวังว่าเราจะได้เงินเลยนะคะเรา ทำเพื่อให้เรามีคุณค่าสร้างคุณค่าให้กับตัวเองทำให้เรามีความสุขนะคะระยะทางนะคะบางครั้งจุดที่นะคะบางครั้งจุดที่เราอยากไปถึงความสำเร็จมันอาจจะไม่หอมหวานเหมือนกับตอนที่เราเริ่มเดินทางไปถึงความสำเร็จช่วงนี้แหละที่เราเดินทางที่เราทำมันจะทำให้เรามีความสุขแล้วทำให้เราเรียนรู้ทำให้เราสนุกทำทุกสิ่งทำทุกอย่างทำทุกวันให้เป็นวันของเราบอกตัวเองวันนี้เดี๋ยวก็เป็นวันของฉันทำให้มีความสุขอะทำเหมือนทุกวันให้มันมีคุณค่าให้กับตัวเราเองถึงแม้เราอุ้ยจากโลกนี้ไปถึงแม้คือทำเหมือนเราจะตายอ้าวเราจะตายอย่างเงี้ยทำเหมือนเราจะไม่มีชีวิตอยู่เราจะรู้สึกว่ามันสนุกมันมีความสุขอ้าวทำโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรหวังแค่อยากให้หวังแค่เรามีความสุขเราสร้างคุณค่าให้คนอื่นมันก็จะทำให้เรานะคะทำไม่หยุดให้เรามีพลังให้เราไปต่อเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะทำธุรกิจอะไรอยู่เราเรียนรู้อยู่นะคะให้เวลากับเขานะคะอย่ารีบร้อนอดเปรี้ยวไว้กินหวานสักวันต้องเป็นวันของเราบอกตัวเองบ่อยๆเดี๋ยวก็เป็นวันของกูเฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นวันของกูทำต่อไปอย่าหยุดนะคะพี่ญาญ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วข้อข้อสุดท้ายข้อสี่เลยค่ะ ข้อสี่ข้อสุดท้ายเลยนะคะเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะอย่าหยุดเรียนรู้นะคะเราอย่าหยุดเรียนรู้มีอะไรใหม่ๆเราต้องรู้มีอะไรที่มันดีเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาพัฒนาอย่างเราอยากเก่งในโลกออนไลน์เราก็ต้องเรียนรู้นะเรียนรู้ว่าเฮ้ยเขาทำยังไงเขาทำวิดีโอเขาทำยังไงเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ก่อนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นเราทำธุรกิจลูกชิ้นปิ้งอย่างเงี้ยเราต้องสร้างสูตรใหม่พัฒนาสูตรใหม่เอาสูตรเก่ามันไม่คลีนใช่ไหมสูตรใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ อ่าลูกชิ้นปิ้งจิ้มแล้วไม่อ้วนจิ้มแล้วผอมอย่างเงี้ยเราออกสูตรมาใหม่หรือสูตรน้ำจิ้มไก่อย่างเงี้ยสูตรก๋วยเตี๋ยวกินแล้วคลีนกินแล้วผอมกินแล้วไม่อ้วนอ้าวคือสำหรับคนรักสุขภาพเราพัฒนาสูตรของเรามาใหม่ๆแบบนี้มันก็จะทำให้เรานะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นการที่เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมันไม่ยากเลยมีเงินเข้าหลายกระเป๋าดีกว่ากระเป๋าเดียว อย่างพี่ญาญ่าเปิดร้านเล็บทำร้านเล็บมันก็มีเงินเข้าทางเดียวใช่ไหมคะพี่ญาญ่าก็ทำออนไลน์ด้วยขายของออนไลน์ด้วยค่ะทุกคนค่ะขายชุดไทยออนไลน์แล้วก็ขายนะคะขายกาแฟขายไอ้ที่ลดน้ำหนักนะพี่ญาญ่าอายุห้าสิบสามแล้วก็ยังหุ่นดีอยู่เพราะว่าดูแลตัวเองนะคะเรามีสินค้าดูแลตัวเองแล้วพี่ญาญ่าก็มีระบบรองรับก็คือระบบ ที เอส ดับเบิลยู พี่ญาญ่าทำระบบนี้นะคะเพื่อที่เรามีรายได้มีรายได้หลายกระเป๋าดีกว่าเข้ากระเป๋าเดียวเมื่อไหร่ที่กระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งมันขาดมันปิดลงเรายังมีอีกกระเป๋าหนึ่งที่มาช่วยเสริมให้เรานะคะให้เราอยู่สุขสบายได้เพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจนะคะคนรวยนี่คือเหตุผลที่ทำไมคนรวยเขารวยอ้าวรวยเอาเพราะเขาไม่ขี้เกียจเขารู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราอย่าขี้เกียจให้เรานะขยันขยันมากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นในวันนี้นะคะเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเช่นกันถ้าเราไม่ขี้เกียจถ้าเราขยันนะคะคือทำให้มันถึงเราเหนื่อยอะ เราเหนื่อยตอนนี้แต่วันหน้าเราจะสุขสบาย เพราะฉะนั้นนะคะให้เราเริ่มหารายได้เข้ามาในครอบครัวของเราหารายได้นะคะไม่ว่าจะขายสินค้าขายอะไรออกมาทำดูก่อนในโลกออนไลน์นะคะทำดูแล้วเราจะรู้ว่าเอ้ยมันต้องเปลี่ยนแปลงแบบไหนมันต้องทำอย่างไร ไปดูคนที่เขาขายของออนไลน์แล้วเขาขายดีเขาขายดีเขาขายแบบได้วันหนึ่งบางบางที่เป็นสิบล้านเป็นล้าน เราลองไปดูว่าเขาทำอย่างไงนะคะเขาทำอย่างไรเขาถึงมีรายได้เข้าบ้านนะเราอาจจะเริ่มจากที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะเราอาจจะเริ่มแค่ เอาภาพสินค้านะเอาภาพสินค้านะคะเอาภาพสินค้ามาโปรโมทมาทำดูก่อนเอาถ้ามีคนสั่งคนออเดอร์มาเราก็ค่อยเริ่มทำแสดงว่าเราขายได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุนตุมๆนะเราแค่นะเราแค่เอาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากได้ถ้าเราชอบอะไรอย่างเช่นพี่ยาย่าชอบกินกาแฟพี่ยาย่าก็ต้องหากาแฟที่มันกินแล้วไม่อ้วนกินแล้วผอมกินแล้วอิ่มนานกินแล้วหุ่นดีอายุเยอะก็กินได้นะเนี่ยวัยทองก็กินได้กินแล้วนอนหลับสบายนะคะกินแล้วไม่ปวดหัวกินแล้วไม่ปวดไมเกรนกินแล้ว นอนหลับอิ่มนานไม่ทานจุกจิกเนี่ยเราเอาที่เรารักเราชอบแล้วเราก็กินแล้วมันดีเราก็มาบอกต่อแค่นั้นเองเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนเยอะๆนะแค่เราเห็นสินค้าตัวไหนที่เราชอบเราลองเอามาโปรโมทเอามาพูดเอามาคุยดูเพราะโลกออนไลน์นะคะฟรีค่ะทุกคนคะฟรีเราทำอะไรก็ฟรีนะฟรีหมดเลยนะคะเรานะคะอาจจะแบ่งปันสิ่งดีๆก่อนหรือเราอาจจะทำอะไรก็ได้ให้คุณค่าให้คนอื่นก่อนนะแล้วเหมือนกับเป็นการขายแบบไม่ขายพอคนอื่นเขาชอบเราเอาคนอื่นเขาชอบเราอย่างคนอื่นนะคะเขาเห็นเอ้าชอบพี่ยาย่านะพี่ยาย่านะคุยดีฟังพี่ยาย่าแล้วมีพลังบวกอย่างเงี้ยเขาชอบเราเขาอาจจะมีวันหนึ่งอาจจะอยากกินกาแฟอาจจะลองกินกาแฟก็ขอสั่งกาแฟกับพี่ยาย่าหรือวันหนึ่งอาจจะอยากใส่ชุดไทยสวยๆใส่ไปไหนมาไหนได้เป็นผ้าสกินนี่ยืดสบายนะสบายใส่สบายนะรัดรูปสบายด้วยอย่างเงี้ยอ้าวเขาอยากได้เขาก็นะสั่งกับพี่ยาย่าเนี่ยพี่ยาย่าได้แบบนี้นะคะโดยที่ให้คุณค่าให้คนอื่นก่อนออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆมีคนฟังบ้างไม่ฟังบ้างแต่เรามีความสุขที่เราให้นะคะเรามีความสุขที่เราให้ครูบาอาจารย์บอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้เห็นไหมพี่ยาย่าออกมาแบ่งปันพี่ยาย่าก็ได้กับตัวเองก่อนคนแรกนะคะเราจำได้ว่าเราต้องทำแบบนี้เราก็จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองพลังบวกนะคะคนที่คิดดีคิดบวกไม่ใช่คนที่เป็นคนที่โลกสวยค่ะแต่เป็นคนที่ทำให้ตัวเองเบิกบานมีความสุขการที่เราคิดดีคิดบวกคนแรกที่ได้คือตัวเราทำให้เรามีความสุขพอเรามีความสุขสมองซีกขวาเนี่ยก็จะทำงานสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้เราเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆนะคะเราก็จะมีโอกาสดีๆดึงดูดโอกาสดีๆเจอผู้คนเจอสิ่งดีๆคือสิ่งดีๆอ่ะถ้าเราเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์เราก็จะเชื่อว่าเฮ้ยพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรให้เราถ้าเราคิดดีเราคิดดีคิดบวกเราไม่ทำร้ายคนอื่นน่ะมันมีความสุขกับตัวเราเองคนแรกที่ได้คือตัวเราเองเรามีความสุขแล้วเราก็จะปล่อยพลังความสุขออกไปใครเห็นเราเขาก็มีความสุขเขาก็เบิกบานกับเรานะเขาเราก็จะได้บุญนะบุญไม่จำเป็นต้องไปทำบุญที่วัดบุญทำได้ทุกที่ทุกเวลาแค่เราคิดดีแค่หนึ่งวินาทีสองวินาที ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ข้อแค่เราคิดดีหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีเนี่ยมันก็เป็นบุญทำให้ตัวเองมีความสุขเป็นบุญกับตัวเองอย่างน้อยหนึ่งวินาหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีเราไม่ไปคิดไม่ดีกับคนอื่นมันก็เป็นการทำบุญโดยที่เราไม่จำเป็นที่เราจะไปวัดถ้าเราไม่สะดวกการทำบุญมีเยอะมากทำบุญกับพ่อแม่อ้าวทำบุญกับพ่อแม่ทำอาหารให้พ่อแม่กินวันนี้ทำซื้อกับข้าวให้พ่อแม่กินหรือซื้อของของโปรดของพ่อแม่ซื้อผลไม้ซื้ออะไรมาให้พ่อแม่กินนี่ก็เป็นการทำบุญพอพ่อแม่มีความสุขพอพ่อแม่มีความสุขกินอิ่มสุขสบายนะคะเราก็จะได้รับพรโดยอัตโนมัติเป็นพรที่ประเสริฐเพราะเป็นพระในบ้านเอาเอาเงินให้แม่เอาเงินให้พ่อแม่เออเอาเงินให้พ่อแม่ก็เป็นการให้เหมือนกันเป็นการทำบุญเหมือนกันนะคะหรือเราเดินผ่านเราเจอคนที่เขาโฮมเลสเขาไม่มีข้าวกินเขานั่งอยู่เขาหิวรู้สึกเหมือนกับเขาเขาหิวเขาขอทานอยู่เนี้ยเรามีข้าวเอาข้าวให้เขาเงี้ยเราก็ทำบุญกับพี่น้องการทำบุญไม่จำเป็นเลยทำที่ไหนก็ได้นั่งอยู่บนรถเมล์เอาเห็นคนแก่เขายืนเรานั่งลุกให้เขานั่งก็เป็นการทำบุญกับทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นการทำบุญมันอยู่ที่ใจทำบุญแล้วมีความสุขก็เท่ากับว่าเราได้บุญนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำบุญล้านหนึ่งล้านบาททำบุญนะเพื่อที่จะเอาหน้าบุญไม่ได้ทุกคนคะไม่ได้เลยคือเราเราไม่ได้ทำบุญแบบนั้นการที่เราทำบุญเราจะต้องมีความสุขมีความปิติหัวใจมันฟูอ่ะเคยทำบุญแล้วหัวใจมันฟูไหมเราซื้ออาหารโปรดให้พ่อแม่หรือทำกับข้าวให้พ่อแม่กินแล้วพ่อแม่บอกว่าอุ้ยอร่อยลูกแม่ชอบมากอุ้ยแซ่บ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 คักอย่างพี่พี่ยาย่าทำแม่บอกว่าแซ่บอุ้ยมากคักลูกเฮ็ดอีกเด้ออีหลาเฮ็ดอีกเด้อเนี่ยเรารู้สึกปิติสุข อุ้ยมีความสุขหัวใจมันฟูหัวใจมันพองโตนี่คือได้ทำบุญแล้วทุกคนค่ะและผลบุญนี้แหละมันจะส่งขึ้นผลบุญเนี้ยขึ้นปิติขึ้นแห่งความสุขเนี้ยถ้าเราทำบ่อยๆฝึกทำค่ะมันไม่ได้เป็นแค่วันเดียวต้องฝึกฝนทุกคนฝึกฝนพอเราฝึกฝนเราจะไปถึงจุดนั้นพอเราฝึกฝนเราจะไปตรงนั้นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันหัวใจพองโตแล้วมันขนลุกมันเหมือนกับมีเหมือนกับอะไรวิ่งในร่างกายเราเราก็จะมีความสุขปิติขึ้น ขอบคุณมากค่ะน้องฉลาดคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณมากค่ะเช่นกันนะคะนะคะถ้าเราทำแบบนี้คิดดีแบบนี้นะคะโลกของเรามันก็จะเป็นโลกที่มีพลังอ่ะเป็นโลกที่มีพลังบวกคนก็จะรักกันมากขึ้นจะไม่มีสงครามจะไม่มีสิ่งไม่ดีเลยนะทุกบ้านก็จะมีความสุขบ้านใครบ้านมันก็จะมีความสุขไปไหนก็มีแต่ความเบิกบานถ้าเราทำแบบนี้นะคะคิดดีคิดดีเพื่อตัวเราเองเราไม่ได้คิดดีเพื่อคนอื่นนะคะอย่าเอาความทุกข์มาใส่ใจความทุกข์มันเกิดแล้วทำให้ไม่มีความสุขนั่นเป็นการทำบาปถ้าเราคิดให้ตัวเองเกิดทุกข์นะคือเราทำบาปกับตัวเองนะ เราเข้าไปหาเจ้ากรรมนายเวรเราดึงเจ้ากรรมนายเวรกลับมา เพราะฉะนั้นเราอยากไล่เจ้ากรรมนายเวรออกไป เราจะต้องมีความสุขนะคิดเพื่อให้ตัวเองมีความสุข แล้วเราจะเจริญรุ่งเรืองดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะแล้วเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะคะทั้งทางโลกและทางธรรมมีความสุขทุกคนอย่าลืมนะคะว่าความสุขเป็นประตูดึงดูดความโชคดี ดึงดูดเงิน ดึงดูดทอง ดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องแมว